ทุกท่านจะเป็นประมาณนี้นะคะ พระบรมธาตุเจดีย์ปมุตตโตธรรมานุสรณ์นะคะ ทุกท่านเนาะพี่น้อง นี่นะคะ คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ FC ทุกท่านเนาะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน น้ำพาลุย channel ค่ะ FC พี่น้อง มื้อนี้เขามาวัดถ้ำเจียนะคะ วัดถ้ำเจียนี่สิอยู่ตำบลนิคมสงเคราะห์หรือเปล่า หรือว่าตำบลหนองไฮก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ นำพามาเบิ่งเจดีย์นะคะ อยู่บนยอดเขานะพี่น้องเนาะ ความยิ่งใหญ่และก็ความสวยงามเป็นแบบใด ติดตามพร้อมกันนะคะ FC ทุกท่านเนาะ พี่น้อง เฮาได้มาฮอดแล้วนะคะ นี่คือเจดีย์นะคะ พี่น้อง ป๊าด ความสวยงามนี่พี่น้อง สุดยอดมากๆ ค่ะทุกท่านเนาะ งามค่ะ ค่ะ น้ำพาลุย channel ค่ะ FC ทุกคน ไปนะคะ บริเวณรอบด้านค่ะทุกท่านเนาะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหินทั้งข้างนะคะ พี่น้อง หินที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ทุกท่านเนาะ ก็จะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธรูปนะคะ พี่น้อง มีอยู่แต่ละหม่องนะคะ พี่น้องเนาะ ฝั่งซ้ายขวาก็จะมีนะคะ ทุกท่านเนาะ นำพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ พี่น้องเนาะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ ทุกท่านเนาะ ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ วันนี้วันวิสาขบูชาเดือนมิถุนายนนะคะ ทุกท่านเนาะ แรม 15 ค่ำนะคะ ค่ะพี่น้อง สองฝั่งนะคะ จะเป็นรูปองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง ศาสนาพุทธนะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วก็ย่างมานี่ก็สิเป็นพระเจดีย์นะคะ ทุกท่านเห็นบ่คะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ FC ทุกท่านเนาะ สวยงามที่สุดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด สวยงามแฮง ยอดพระเจดีย์พี่น้องเห็นบ่คะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ นี่คือความสวยงามนะคะ ทุกท่านเนาะ สวยมากๆ พี่น้อง นี่คือฝีมือมนุษย์นะคะ ฝีมือมนุษย์ที่สร้างขึ้นมานะคะ พี่น้อง กับความสวยงามนะคะ สวยงามสุดๆ ค่ะพี่น้อง ก็นี่วันดีฤกษ์ดีนะคะ วันวิสาขบูชา แต่ก็ ได้เข้ามาสถานศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่น้องเนาะ อันนี้คือทางที่เราเดินทางขึ้นมานะคะ พี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณรอบด้านค่ะพี่น้อง โอ้ ต้นข่อยคืองามแท้เนาะ น้ำก็บ่รู้ว่าพอได้เฮาขึ้นไปบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำถ่ายบริเวณรอบด้านให้เบิ่งก่อนนะคะ จะมีทางขึ้นทางลงประมาณ 3 หรือ 4 นี่บ่พี่น้อง หรือว่า 6 นะคะ เฮาสิย่างไปเบิ่งรอบๆ กันนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบริเวณรอบๆ ทางเจดีย์นะคะ ทุกท่านเนาะ สวยงามมากๆ ค่ะ ปูเบื้องเซรามิกนะคะ ปูกระเบื้องเซรามิกแล้วก็มีความเงางามพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆ ว่าเหมือนทรายหยาดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสานี่ก็สุดยอดงามค่ะพี่น้อง ฝีมือมาตรฐานแฮงค่ะสร้างเนาะ อันนี้คือบริเวณรอบด้านนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ทางขึ้นประมาณสี่ทางนะพี่น้องเนาะ ความสวยงามนะคะ ทุกๆ ท่านเนาะ งามมากๆ ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ พ่อ เพิ่นให้ขึ้นไปเบิ่งอยู่บ่คะ
ได้ครับ ขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ FC ทุกท่านคะ ได้สอบถามแล้วขึ้นไปได้อยู่นะคะ
ได้เลยครับ
ขึ้นได้อยู่นะคะ ทุกท่าน พี่น้อง ตรงนี้ก็สิสวยงามนะคะ บริเวณรอบด้านค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะ ทุกท่าน เห็นคุณพ่อแล้วหดน้ำแล้วปล่อยน้ำสปริงเกอร์นะคะ พี่น้อง ความสวยงามนะคะ สุดยอดมากๆ ค่ะ ทุกท่านเนาะ จะมีประตูทางขึ้นสี่ทางเนาะพี่น้องเนาะ ประตูทางขึ้นสี่ด้านนะคะ ทุกท่านเนาะ สวยงามมากค่ะทุกท่าน บริเวณโดยรอบเนี่ยจะเป็นต้นไม้ประดับประมาณนี้นะคะ พี่น้องเนาะ รอบด้านทางพระเจดีย์นะคะ ทุกท่านเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ บริเวณรอบด้านนะคะ ทุกท่านเนาะ ก็จะมีทางขึ้นลงสี่ทางนะคะ ทุกท่านเนาะ อันนี้ใต้ถุนจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องเนาะ สามารถนั่งหลบฮ่มหลบเงาได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิดูสวยงามประมาณนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ ข้างบนก็จะมีผีเสื้อบินอ้อมอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็พอได้เป็นสีสันนะคะ พี่น้องเนาะ ช้างแม่ลูกนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ พี่น้องเนาะ ก็คือต้นไม้ที่เพิ่นเอามาตัดกิ่งตัดตกแต่งให้มันเป็นความสวยงามนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณทางขึ้นนะคะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ได้สอบถามคุณพ่อแล้วว่าขึ้นไปชมได้นะคะ ทุกท่านเนาะ เฮาสิขึ้นไปเบิ่งพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางขึ้นมันสิเป็นแบบใดนะคะ พี่น้อง อันนี้สิอยู่คล้ายๆ ประมาณทางลงเนาะพี่น้องเนาะ ทางขึ้นสิอยู่ประมาณนี้นะคะ น้ำสิพาขึ้นไปเบิ่งนะคะ ทุกท่านเนาะ เพราะว่าคุณพ่อว่าขึ้นไปได้นะครับ เราน่าจะถอดรองเท้าไว้ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ว่าก็จะถอดไว้ข้างล่างนี่แหละค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ และให้เกียรติสถานที่นะคะ FC ทุกท่านเนาะ เราจะเดินขึ้นมาข้างบนกันค่ะทุกท่านเนาะ อันนี้คือ ทางเข้าทางขึ้นทางลง มันมีกุญแจเสียบอยู่ด้วยพี่น้อง ความสวยงามนะคะ ทุกท่านเนาะ น้ำก็บ่รู้ว่าข้างในคือหยังเนาะ บริเวณรอบด้านนะคะ ทุกท่านเนาะ เราจะเดินเวียนเจดีย์กันสามรอบนะคะ ทุกท่านเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ อยากได้แนวใดเฮาก็อธิษฐานเอาพี่น้อง มันน่าสิมีของเฮาสักมื้ออยู่ดอก ข้อยเชื่อแบบนี้ เพราะข้อยเจอกับเจ้าของมาแล้วค่ะทุกท่าน เราจะเข้าไปข้างในกันนะ พี่น้อง อันนี้คือ บริเวณภายในเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ อยากได้หยังกะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเนาะ เอาค่ะ น้ำตั้งกล้องให้แล้ว FC อธิษฐานเอาเด้อค่ะ FC ทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อันนี้คือบริเวณภายในนะคะ ทุกท่านเนาะ บริเวณภายในรอบด้านสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกท่าน ข้างบนจะเป็นโคมไฟประมาณนี้นะคะ ความสวยงามค่ะ FC ทุกท่าน น้ำพาเบิ่งโคมไฟ สวยงามมากๆ ค่ะ อันนี้คือข้างบนนะคะ ทุกท่านเนาะ นี่คือข้างบนนะคะ ข้างบนภายในค่ะทุกท่านเนาะ ป๊าด งามครับพี่น้อง นี่คือบริเวณรอบด้าน อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ทางเข้าก็สิมีพวงดอกไม้สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบริเวณทางเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมคะทุกท่านเนาะ ความสวยงามนะคะ สวยงามรอบด้านรอบทิศนะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้นะคะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตกราบขอพรกันเด้อค่ะ FC ค่ะ FC ทุกท่านเนาะ หลังจากเราได้ขอพรหรือว่าอ่านประวัติของหลวงปู่เก่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้น้ำก็สิพาลงไปนะคะพี่น้อง ผู้ใดสิมาเที่ยวมาเยี่ยมชมอัฐิหรือว่าเจดีย์ของหลวงปู่มีหรือหลวงปู่เก้านะคะ พี่น้องก็มาได้นะคะ พี่น้อง ตามตรงนี้เลยค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คะ ตามชื่อนี้เลยพี่น้อง สวยงามค่ะ เข้ามาในวัด บรรยากาศราบรื่นดีคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำก็สิได้พาออกไปข้างนอกนะคะ พี่น้อง อันนี้คือสิแม่นของที่หลวงปู่เพิ่น ของของเพิ่นติดโตเพิ่นตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ มีมาพี่น้องเนาะ บทสวดมนต์เนาะ ใบบวชใบหยังของหลวงปู่เนาะพี่น้องเนาะ บิณฑบาตมีบาตมีหยังเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเก็บมาไว้รักสมรักษาให้ลูกให้หลานรุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นได้เบิ่งได้ดูกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ อุปกรณ์ของหลวงตา ปู่มี่หลวงปู่มี่เนาะพี่น้องหรือว่าปู่เก้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ที่มาของว่าปู่เก้านั่นก็คือลูกชายกกเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าลูกชายกกลูกชายเก้าเนาะพี่น้องแต่ว่าชื่อของเพิ่นก็ชื่อปู่มี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำได้อ่านเมืองประวัติมาประมาณคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะจ๊ะใครอยากมาก็มานะคะ วัดถ้ำเกียร์อยู่บ้านหนองแสงเนาะพี่น้องบ้านหนองแสงนะคะตำบลหนองบัวบานเนาะพี่น้องเนาะบ้านหนองแสงนะคะว่าแม่นบ้านหนองบัวบาน บ้านหนองแสงตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกท่านเนาะไปพี่น้องวันนี้ เฮาก็สิได้ออกไป กราบลาปู่แล้วเฮาก็สิออกไปเบิ่งข้างนอกกันนะคะ ว่าภายในสิเป็นแบบใดเนาะภายนอกสิเป็นแบบใดนะคะ ทุกท่านเนาะ FC ทุกท่าน เราลงมาจากเจดีย์แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำจะมาถ่ายบริเวณจุดตรงนี้ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่คือทางลงนะคะ นี่ค่ะทุกท่านจะเป็นประมาณนี้นะคะ พระบรม ธาตุเจดีย์ปมุตตะโตธรรม มานุสรณ์นะคะ ทุกท่านเนาะพี่น้อง นี่นะคะขันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ FC ทุกท่านเนาะ จะประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านเนาะ
เป็นซอกหินซอกหยัง
อันนี้ทางขึ้นนะคะ พี่น้อง ทางขึ้นถึงยอดเจดีย์นะคะป้ายนะคะ คลิปนี้น้ำพาลุย channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ทุกท่านเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และเข้ามาติดตามและขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ FC ทุกท่านเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยค่ะทุกท่านเนาะคลิปนี้ลาไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย